นี่คือสารคดีของสัตว์เลื้อยคลานประเภทใหม่ สัตว์ตัวนี้จะออกหากินตอนกลางคืน ในตอนกลางวันนั้นมันจะคลานไปเรื่อยๆ เพื่อหากินมดและปลวกและแมลง สิ่งที่มันพกไปเป็นอาวุธนั้นก็คือไก่หนึ่งตัว ที่พันไปด้วยโบจากกล่องของขวัญ กลัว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  วันนี้นะครับผมเรามีงบกันมาประมาณ 3,900 UC เท่านั้นครับ เรียกว่าน้อยนิดมากๆครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าชุดนี้เนี่ยมันน่าจะออกง่ายแล้วก็มันสามารถใช้เหรียญแลกได้แค่ 150 เหรียญเท่านั้นนะครับ ซึ่งในกล่องนี้นะครับไฮไลท์ของมันเนี่ยอาจจะไม่ใช่ชุดเขียวนี่หรอกครับ มันคือชุดนี่เลยเป็นระดับสีแดงนะครับ ซึ่งสวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า 3,900 UC เราจะได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่แล้ว 79 นะ สุ่มไปต่ออีกหน่อยหนึ่งก็ครบ 150 แล้วนั่นเองนะครับ เอาละนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ
นึกถึงร้านเติมเกมต้อง Wizzard Gaming ถูกกว่าคุณเติมเองต้อง Wizzard Gaming มีทั้งเว็บเพจไลน์ไปเลยอย่านะมันตอบโคตรไว ไม่ว่าคุณจะเติม PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่ Wizzard Gaming เติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติมเงินง่ายๆที่ Wizzard Gaming
เริ่มต้นกันที่ครั้งแรกของวันนะครับ 10 UC ซึ่ง 10 UC รีทุกวันอย่างที่บอกไปทุกครั้งนะครับลุยไป ของชมพูนะครับ ไม่น่าจะออกยากเกินความสามารถของกล่องเราหรอกนะครับ โอเค 10 กล่องแรก ถือว่าเกลือนะครับ ต่อไปครับเป็นการสุ่มแบบ 10 กล่องนะครับ ใช้ 360 UC นั่นเอง ผมสุ่มได้ประมาณ100เลยนะ 100 กล่องอะไรเงี้ย แล้ว 10 กล่องแรกครับ โอเค 10 กล่องแรกนะครับ ออกมาเป็นเหรียญ lucky นะเยอะอยู่พอสมควรแต่สังเกตดูเหรียญ lucky ได้แค่1เท่านั้นนะ ต่อไปครับอีก 10 กล่องเป็น 20 ครับ กล่องนี้จะมีการันตีอยู่ที่ 150 นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดครบ 150 กล่องเนี่ย มันจะได้เหรียญประมาณ100นะครับ ซึ่งมันก็น่าจะการันตีชุดได้แล้ว 1 อย่างนะ โอเค 20 กล่องแรกก็ออกมาเกลือนะครับ ต่อไปครับ 30 กล่อง เมื่อกี้เราคอมเมนต์บอกมาว่าเป็นปืนอัพด้วยนะ skin ปืนนี้ จริงเหรอ ขอจะกดข้าม เอ้าเรากดข้ามมาเป็นหมวก Universe ครับ โอเคเอาไปเป็นปืนอัพนะอันนี้ อ๋ออยู่นี่เลยเป็นปืนอัพนี่ เอ้า ต่อไปครับ กล่องที่ 40 นะครับลุยกัน โอเค40กล่องก็ยังเกลือนะครับต่อไปครับ50กล่องผมสุ่มได้ประมาณ100กล่องเท่านั้นนะครับไม่น่าจะได้เกินนี้นะครับคิดผมคำนวณมาแล้วแหละว่า100กล่องก็น่าจะได้นะครับเพราะว่าผมมีเหรียญสะสมอยู่ประมาณ40กว่าซึ่งเหรียญนี้ไม่จำเป็นต้องแลกหมดนะครับทุกคนใครมีเหรียญนี้อยู่แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ชอบชุดนี้ก็สามารถเก็บเหรียญไปในกิจกรรมต่อไปได้เพราะว่าเหรียญไม่มีวันหมดอายุนะจะมีกิจกรรมแบบนี้ชุดแบบนี้คล้ายๆแบบนี้มาในเกม PUBG Mobile เรื่อยๆเลยนะครับไม่จำเป็นต้องแลกหมดในวันเดียวหรือกิจกรรมเดียวนะครับ โอเคนะครับ50ก็ยังเกลือนะครับต่อไปครับ60เรามาครึ่งทางแล้วนะครับตอนนี้เหลืออยู่ 1,700 เท่านั้นนะ โอเคครับผมเกลือครับรอบนี้60กล่องต่อไปครับ70กล่องครับโอเค70กล่องก็ไร้วี่แววครับเหลือตังค์อยู่ 1,300 แล้วครับตอนนี้ต่อไปครับ80กล่องชักจะไม่ดีแล้วครับแต่เหรียญมันน้อยจริงครับเหรียญมันออกแค่1เหรียญเองนะซึ่งในตารางเนี้ยถ้าเราเห็นเนี่ยมันไม่มีเหรียญเลยนะครับมันมีเหรียญแค่1เหรียญเท่านั้นเนี่ยดูดิ ออกทีละเหรียญนะครับ แย่มากๆเลยอุ้ยมันผมจะได้แล้วปะ ขออนุญาตกดรับเลยนะครับ20กล่องนะครับได้เป็นสเปรย์40กล่องนะครับได้เป็นท้ายอัปเกรดปืนแล้วก็ตัว70กล่องนะครับได้เป็น40เหรียญนั่นเองผมได้แล้วนะทุกคนผมได้แล้วนะครับนี่เลยตามคำนวณเป๊ะนะครับแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับขอให้มันได้100กล่องแล้วกันเนาะอีกนิดเดียวนะครับอีก2ครั้งนะครับ2ครั้งนี้แบบกดข้ามแล้วกันนะไวๆ1 2 3ไป มันคือการกดข้ามอ่ะทุกคน เว้ย ข้ามปุ๊บได้ปั๊บโอ้โชครู้ได้ material มาด้วย1ชิ้นนะครับได้มาแล้วครับตอนกล่องที่90นะครับอันนี้ เฮ้ยดีเว้ยอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันครับ100กล่อง ไปโอเคกดข้ามไม่ได้ช่วยอะไรนะครับมากลับมาที่เลข60เหรียญโอ้ผมมี200เลยนะตอนนี้นะครับ236เหรียญเลยนะครับโอ้ผมสามารถแลกของได้เยอะมากเลยอะแลกปืนก็ได้ปืนอัพนะครับเลือกไม่ยากนะครับผมจะเลือกเป็นปืนอัพแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นปืนที่สามารถอัพเกรดได้มันมีใน ID มันดูเท่ดีนะครับแลกมาเรียบร้อยครับผมตอนนี้ SLR มาเป็นของเราเรียบร้อยแล้วครับทุกคนได้มา2อย่างนะครับก็มี skin ปืนนะครับกับทางด้านของ skin ชุดด้วยนะเรียกว่าครบเซตเลยชุดทองเนี่ยเดี๋ยวค่อยใส่วันหลังแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยใส่วันหลังเรามาใส่ชุดเขียวกันดีกว่านะครับพอใส่แล้วภาพมันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับบัฟเขาให้เป็นไงโอ้โหมนุษย์ green screen เดี๋ยวผมจะปิด skin ปืนให้ดูนะครับแป๊บนึง skin ปืนปิดยังไงนะ นี่อันนี้ skin กระเป๋า เราปิด skin กระเป๋าได้เลยกันเพราะว่า มันไม่ค่อยเท่นี่ <laughs> โอ้ my god เขียวแบบ เขียวแท้ๆเลยดิมาแล้ว งะ
G-Mobile.
อุ้ยแมว ตูดแมวแน่นมากเลยอะ อึดอัดหรือเปล่า จริงดูดิ เวลาวิ่งดูตูดดูตูดดิหันตูดดิดูดิดูเวลาวิ่งก็ตูดมัน มันเหมือนแอปเปิลที่แบบเป็นสีเขียวอะสองลูกบีบเข้ากันอะทุกคนดูตูดดิ เหมือนตูดมันกำลังมองผมมาแล้วแบบยิ้มให้ผมอะมันคือความตูด <laughs> ดูความตูดดิมันเป็นอะไรกลมๆก็ไม่รู้ <laughs> แล้วดูยืนคู่กัน <laughs> ยืนคู่ <laughs> แล้วดูกระเป๋านั่นไงกระเป๋าก็เขียวแต่กระเป๋าไม่เข้าจริงนะ คือเราไม่ควรใส่ชุดว่ะ ผมตัดใจละ ผมตัดใจละเกมเนี้ย ผม
ถอดกระเป๋าทิ้งก็
ใช่พี่จะไม่เอาอะไรทั้งสิ้นว่ะเกมนี้ท่าเดิน <laughs> ใช่เหรอนี่มันชุดจริงเหรอเนี่ย โอ้โห เฮ้อ เฮ้อนี่ไงเรา นี่ไงโดนมนุษย์เขียวกระทืบซะไอ้หนุ่ม ดูตูดดิโอ้โห เวลามันเพิ่งสังเกตว่าเวลามันคลานมันแบบมันยกเอวขึ้นด้วยนิดนึงนะมัน เนี่ย ยกเอวกระดกแบบก้นกระดกด้วยเวลามันคลานอะ
ไม่งั้นมันติด
ทำไมมันน่าเกลียดจังวะแมวเวลามันคลานดิมันน่าเกลียดมากเลยมันเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้ ที่กำลังอยู่บนพื้นนี่คือสารคดีของสัตว์เลื้อยคลานประเภทใหม่ สัตว์ตัวนี้จะออกหากินตอนกลางคืน ในตอนกลางวันนั้นมันจะคลานไปเรื่อยๆเพื่อหากินมดและปลวกและแมลงสิ่งที่มันพกไปเป็นอาวุธนั้นก็คือไก่หนึ่งตัวที่พันไปด้วยโบ จากกล่องของขวัญ <laughs> อยากเห็นสภาพคนเข้ามาเห็นในตัวเขียวๆนอนอยู่ <laughs> คือแบบเข้ามาปั๊บเจอนอนอยู่อย่างเงี้ยคือสะดุ้งอ่ะ ดูจอห์นวิกจอห์นวิกเฮ้ย ดูการเอี้ยวตัวไอ้ไงดู มืออาชีพ เรียกว่ามืออาชีพดูการส่องดูการ ชุดเป็นอย่างกากเลย ซุ่มสตูเล่นแบบระแวง เล่นแบบต้องระแวง แอบขำเหรอหน้าตาตัวละครยังแอบขำมาดูดิ หน้าตัวละครยังแอบขำ โอ้ my god ถึง เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโจมตีเราต้องบุกทะลวงเราเป็นหน่วยรบไอ้ลุย ลุยลุยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ เฮ้ยเจอคนจึ๊บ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 ลบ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 
อะจึกกึ๋ย
กูถามจริง โอ้ my god เจอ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  กลัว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  ขอเบียดหน่อยได้ไหมขอเบียดหน่อย ขอเบียดหน่อย ขอเบียดหน่อย อันนี้ตัวอะไรกัน
อะจึกกึ
มันเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะดูดิ น่าเกลียดมากเลย ไปละค่อยๆคลานไป เอ้ยอยู่ในวงได้อยู่ในวงได้ตอนนี้อยู่ในวงได้อยู่ในวงได้
ไม่สามารถทิ้งกระเป๋าได้น้ำหนักเกิน
วงมา โอ้ยเขานัวเฮ้ยเชี่ยด้านหน้ามันมา
ถอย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 
โดนยิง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 
นอนดีๆนอนดีๆนอนดีๆ
กลัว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  กลัวจังเลย กลัว กลัวจังเลยแมวอยู่ตรงไหนน้องหน่อยได้ไหม
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยระเบิดเต็มเลย เฮ้ยมันเห็นแล้วมันยังยิ้มดิ เฮ้ยมันอู้มันอีกแล้วตู้ย เขายิงกันมันยิงกันมันยิงกัน มันอยู่หน้าพี่มันอยู่หน้าพี่ตัวนึง พี่ตัวนึงอยู่หน้าพี่ตัวนึง ไม่รู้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  ไม่รู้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 
ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้ยา6ก้อนยังไงก็ต้องได้ที่2อะเกมแล้วบอกเลยว่ายังไงก็ต้องไปที่2อะมั่นใจเลย
ครับ
คือ ที่3โอ้โห โอ้โหยังจะมีคนอยู่อีกเหรอ นี่ไงล่ะไงเอาไก่เป็นหนึ่งตัว มนุษย์เขียวจอมไก่ ชุดทั้งหมดก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใส่ด้วยกัน4คนลองคิดสภาพดูสิเดี๋ยวผมต้องไปหาวิธีทำคลิปเพิ่มละแล้วก็ให้มันแบบใส่กัน4คนปั่นแบบเอาปืนเดียวปืนเขียวชุดเขียวอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมไปหาคอนเทนต์ก่อนนะครับแต่ว่า วันนี้ก็ถือว่าเท่นะใครดูรีวิวแล้วก็ตัดสินใจดูก็อย่าลืมไปจัดกันได้นะครับกล่องก็น่าจะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31มีนาเลยนะครับใครที่กำลังดูอยู่แล้วก็อยากจะสุ่มก็สามารถไปจัดกันได้นะครับสำหรับชุดนี้สวยอยู่นะคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับมันนะครับคลิปทั้งหมดของวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับเอาไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนใครอยากดู stream สดไปดูได้ที่แฟนเพจ LFF LifeforFun นะครับในนั้นผม stream แบบเปิดกล้องด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดใครนะครับชอบคลิปสั้นนะครับก็สามารถติดตามได้ที่ LFF TikTok ได้เลยนะครับผมในนั้นคลิปสั้นเพียบเลยส่วนใครนะครับชอบดูไฮไลท์เดือดๆเด็ดๆโดนๆแบบนี้ก็ติดตามได้ที่ YouTube LFF LifeforFun เช่นเดียวกันทั้ง3ช่องทางมีคลิปคุณภาพแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายซิกและ thank you for watching ครับผมโชคดีครับ